เด็กวันอังคาร เป็นเด็กที่ห้าวที่สุด กล้าหาญที่สุด เด็กวันอังคารนะ มีความเปิดเผยของอารมณ์สูง แต่ช้าก่อน ไม่ใช่ทั้งหมดนะที่เขาจะเปิดเผย เรามาดูจุดอ่อนกันนะ เวลาที่เรามีลูกหลาน ที่เกิดวันอังคารเนี่ย ให้เรารู้ว่าเด็กคนนี้เนี่ย เป็นเด็กที่ สามารถที่จะทำอะไรแบบที่เราไม่คาดฝันได้เสมอเลยนะ ตั้งแต่เด็กแต่เล็กเนี่ย กล้าเกินเด็กห้าวเกินเด็กนะ บางคนเรียกว่าซ่าก็ว่าได้ เพราะว่าเขาเป็นคนที่คิดอะไรเนี่ย พูดออกไปตรงๆ หลายๆคนเนี่ย จะมองว่าเด็กวันอังคารเนี่ย เป็นเด็กที่แรง คือความคิดแรงคำพูดแรง แล้วแบบตั้งใจนะนะ ไม่ได้ว่าพลั้งเผลออะไรอย่างนั้นนะ เพราะว่ามีความคิดว่าโลกนี้เนี่ย มันช่างอิสระที่จะได้พูดได้ทำอะไรแบบที่ตัวเองอยากทำเต็มที่ ทีนี้ จุดที่เป็นจุดอ่อนของวันอังคารเนี่ย คือเวลาที่เขาเกิดมาแล้วอะ เวลาทำอะไรก็ต้องระวังด้วยความความที่เกิดมาแล้วเป็นเด็กใช่ไหมยังอ่อนเยาว์อยู่อย่างเงี้ยจะเป็นลูกเป็นหลานก็แล้วแต่ก็ต้องระวังสิ่งที่เป็นอันตรายแล้วรู้เท่าไม่ถึงการบางทีเขาลงมือทำอะไรไปด้วยความกล้าหรือไม่ได้คิดอะไรมากเนี่ยมันอาจจะเป็นอันตรายแล้วก็ต้องคอยสอนคอยบอกเขามากเป็นพิเศษนะเกินกว่าคนอื่น เด็กวันอังคารนั้นเนี่ย เป็นเด็กที่ ต้องระวังอีกข้อหนึ่งคือ ความเร็วในการคิดหรือตัดสินใจ ถ้าสมมติว่ามีเงินมีทองสักนิดนึง หรือว่าจะทุ่มเท ใจให้ใครไปอ่ะ ก็ต้องดูตามม้าตาเรือบ้าง เพราะว่าด้วยความที่เป็นเด็กและอ่อนประสบการณ์ใช่ไหมถ้าเราบอกให้เขาระวังให้มากอย่างน้อยที่สุดอ่ะมันก็อาจจะช่วยนะรักษาบางส่วนรักษาใจรักษาเงินบางส่วนเอาไว้ได้ไม่ให้ต้องเสียหายมากนัก ข้อดีนะของวันอังคารเนี่ยมีเยอะแยะเลยนะ คือวันอังคารเนี่ย เป็นคนที่เปิดเผยจริงใจ ดังนั้นหลายๆคนเนี่ยจะรักคนเกิดวันอังคาร นะหัวเราะเสียงดังอยู่ที่ไหนจะมีเสียงหัวเราะนำมาก่อนหรือบางคนชอบมามุงกันนั่งฟังเด็กวันอังคารพูดคุยเนี่ยเหมือนกับว่าเป็นคนที่สร้างความเบิกบานให้เพื่อนๆนั้นจะมีเพื่อนเยอะ แล้วก็รักเพื่อนซะด้วย หลายต่อหลายครั้งเนี่ยเด็กวันอังคารรักเพื่อนมากกว่าตัวเองเสียสละให้เพื่อน อมีอะไรก็แล้วแต่ออกหน้าเดือดร้อนแทนเพื่อนไปเลยทีนี้เด็กวันอังคารเนี่ยนะ เวลาที่โกรธ เวลาที่ไม่พอใจ เวลาที่ จะแสดงออกอารมณ์ที่ รุนแรงเนี่ยจะแสดงออกเลย ยกเว้น อารมณ์ที่มีความรู้สึกน้อยอกน้อยใจ จะไม่ยอมบอกใคร กลั้นน้ำตาไว้ กลั้นความ รู้สึกว่าตัวเองเนี่ย ถูก คนเขาทำร้ายจิตใจ แล้วก็เก็บความรู้สึกกดความรู้สึกเอาไว้ บางทีนะ หนีออกไปหนีออกจากบ้านหนีออกจากสังคม นะ หรือไปเก็บตัวเงียบๆพักหนึ่งผิดจาก ที่วิสัยเป็นคนสนุกสนานเฮฮาร่าเริงน่ะจะมีเป็นพักๆแต่ถ้าเกิดว่าเรารู้ใช่ไหม เราก็สามารถที่จะเข้าไปเปิดใจเขา ไปสอบถามไปทำให้เขารู้สึกชื่นใจที่มีคนเข้าใจเขาอยู่พูดง่ายๆว่าเด็กอังคารนั้นน่ะ ที่น้อยใจแล้วก็เราก็ต้องสังเกตเอาเองนะว่าเมื่อไหร่เขาน้อยใจ <laughs> เมื่อไหร่ที่เขาเลิกเฮฮา อ่ะรู้สึกว่าซึมลงเนี่ยแสดงว่ามีอาการแล้วก็ต้องไปดูก็เสริมเขานะสอนเขาให้เข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่เพราะว่าเขาเป็นคนที่มีวาสนาเกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่โปรดปรานรักเมตตา เวลาเสริมดวงเด็กวันอังคารนะ ถ้าอยากให้มีอนาคตที่รุ่งโรจน์ไว้ ถ้าเสริมแบบชั้นต้นนะ เอาชื่อสกุลมาทำยันมหาเศรษฐีอาจารย์จะเสกยันมหาเศรษฐีเป็นยันประจำตัวเขาอะให้หนึ่งยัน แต่ถ้าเรามองว่าเด็กคนนี้อนาคตไกล วันหน้าจะได้เป็นที่พึ่งที่เป็นหลักเนี่ยอยากจะเสริมดวงให้เขารุ่งเหนือใครตั้งแต่เด็กเลยเนี่ยก็ใช้ทั้งชื่อสกุล วันเดือนปีเกิดถ้ารู้เวลาเกิดก็ส่งมาด้วยนะ เอามาทำกลาตาเดียวซึ่งเป็นการยกดวงชะตาชั้นสูงสุดดังนั้น ใครที่มีลูกหลานวันอังคารเนี่ยเอาเคล็ดลับไปปฏิบัติไปทำนะอะไรที่เป็นจุดอ่อนก็เตือนเขาอะไรที่เป็นจุดแข็งเนี่ยก็เสริมเขานะให้เขาเนี่ยได้มีทักษะนะติดตัวไปก็ขอให้เด็กวันอังคารนั้นนะได้มีชีวิตนะที่รุ่งโรจน์ที่เจริญรุ่งเรืองอาจารย์จะคอยดูแลทุกคน